เดิมทีแล้วคำว่าพังเป็นคำแสลงไว้ใช้เรียกจิกโกหรือว่าวัยรุ่นสมัยก่อนที่มีความคิดนะคะแรกเริ่มจะแสดงออกด้วยการแต่งตัวเป็นแฟชั่นอย่างหนึ่ง การเจาะตามร่างกาย การโกนผม หรือการใส่เครื่องประดับแปลกๆเยอะๆนะคะ จนเกิดการรวมกลุ่มขึ้นมาเป็นสังคมเล็กๆ ซึ่งทั้ง 7 อันดับที่วันนี้บุ๊กยกตัวอย่างมา ไม่ใช่การจัดอันดับอย่างเป็นทางการนะคะ เป็นความชอบของบุ๊กเอง ยังมีอีกหลายวงมากที่บุ๊กไม่ได้พูดถึงนะคะ
Music Arms.
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับบุ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้บุ๊กจะมาพูดถึง 7 Riff Punk และเราก็จะมาทำความรู้จักพังให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เดิมทีแล้วคำว่าพังเป็นคำแสลงไว้ใช้เรียกจิกโกหรือว่าวัยรุ่นสมัยก่อนที่มีความคิดขบฏต่อต้านประเพณีดั้งเดิม หรือว่าการทำอะไรเดิมๆจากชนชั้นผู้นำเนี่ยก็จะมีการต่อต้านเกิดขึ้นละเพื่อเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมของสังคมให้กับตัวเองแล้วก็ในเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือว่าอยากคือต้องการการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะคะแรกเริ่มจะแสดงออกด้วยการแต่งตัวเป็นแฟชั่นอย่างหนึ่ง การเจาะตามร่างกาย การโกนผม หรือการใส่เครื่องประดับแปลกๆเยอะๆนะคะ จนเกิดการรวมกลุ่มขึ้นมาเป็นสังคมเล็กๆ จนใหญ่ขึ้น จนกลายเป็นวัฒนธรรม แล้วก็เกิดเป็นดนตรีพังขึ้นมา วัฒนธรรมพังเกิดในช่วงยุค 70 ลักษณะดนตรีพังจะมีความหยาบกระด้าง ไม่เน้น skill มีแค่ 3 คอร์ดก็เป็นเพลงแล้วนะคะ ดั้งเดิมจะมีแค่ 3 คอร์ดเลย การเนื้อร้องก็จะเป็นการบ่นกรนด่าไม่มีเนื้อหาอะไรที่ฟังแล้วรู้สึกว่าลื่นละไมหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีเน้นความสะใจนะคะ ก็คือจะใช้เครื่องดนตรีเป็นเครื่องมือในการประท้วงเป็นสื่อกลางในการต่อต้านนะคะ เป็นเพลงสั้นๆมีความเร็ว และหลังจากนั้นก็ได้พัฒนาเข้ามาอยู่ในกระแสหลักได้ในที่สุดนะคะบุ๊กจะลองเปิดไทม์ไลน์ตั้งแต่ช่วงยุคบุกเบิกของวงการพังเลยนะคะ คือช่วงยุค 70 เนี่ยจะมีวงพังเกิดขึ้นมากมาย แต่ว่าในที่นี้บุ๊กจะยกตัวอย่างอย่างเช่นวง The Ramones Sex Pistols แล้วก็วง The Clash นะคะ จริงๆมันก็มีวงอื่นๆอีก แต่ในที่นี้บุ๊กอยากนำเสนอเพลง Blitzkrieg Bop จาก The Ramones นะคะคำว่า Blitzkrieg เนี่ยหมายถึงคือมันเป็นคำแสลงสมัยช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2คำนี้เป็นภาษาเยอรมัน ในเนื้อเพลงเขาจะพูดหมายถึงการทำอะไรเร็วๆ อย่างเช่นการเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทางคอร์ดในเพลงนี้จะตรงตามแบบแผนก็คือมีแค่ 3 คอร์ดวนๆกันทั้งเพลง จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
Music Arms.
ต่อมานะคะ วงที่ 2 บุ๊คขอพูดถึงวง Blink 182 นะคะ ก็คือจริงๆแล้ววงเนี้ยเดบิวต์เมื่อปี 1982 บุ๊กอยากหยิบยกเพลง All the Small Things นะคะ คือเป็นเพลงที่หลายๆคนรู้จักไม่ใช่ขาป๊อปขาร็อกก็น่าจะเคยฟังเพลงนี้กันนะคะ เพลงนี้จะออกมาในช่วงปี 1999 ค่ะ เป็นสไตล์ป๊อปพังนะคะ จริงๆแล้ววง Blink 182 เขาชื่อวง Blink เฉยๆ แต่ว่ามันดันไปซ้ำกับวงที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ทีนี้เขาก็เลยตั้งเป็น Blink 182 ซึ่งตอนหลังมาร์คในสมาชิกในวงเนี่ยค่ะเขามาเปิดเผยตอนหลังว่าตัวเลข 182 ไม่มีความพิเศษใดๆนะคะ แค่เติมขึ้นมาเฉยๆ เดี๋ยวลองไปฟังเพลง All the Small Things กันดีกว่าค่ะ
All the small things, true care.
ต่อมานะคะ riff ที่ 3 บุ๊กอยากนำเสนอวง The Offspring เป็นเพลง Pretty Fly เพลงนี้จะอยู่ในปี 1984 นะคะ เพลงนี้จะขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ตประเทศอังกฤษ แล้วก็คนไทยเนี่ยจะเอามาล้อเล่นกันในช่วงหนึ่งนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ feel เพลงนี้มันจะฟังแล้วรู้สึกเป็นสามช่าค่ะ เดี๋ยวลองไปฟังกันเลยค่ะ
And all the girlies say I'm pretty fly for a white guy. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, cinco, seis.
You know it's kinda hard just to get along today. Our subject isn't cool.
ต่อมานะคะ วงที่ 4 บุ๊คขอนำเสนอเป็นวง Green Day นะคะ เพลงนี้จะมีชื่อว่า Basket Case เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่สร้างรากฐานให้ดนตรีป๊อปพังเนี่ยขึ้นมาเป็นกระแสหลัก riff ของเพลงนี้ยังได้ยินบ่อยๆ และถูกเป็นแบบฝึกหัดให้นักดนตรีรุ่นหลังจนถึงปัจจุบันค่ะ
Do you have the time to listen to me whine about nothing and everything all at once? I am one of those melodramatic fools, neurotic to the bone, no doubt about it. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? Am I just up?
ต่อไป riff ที่ 5 นะคะ จากวง Rancid ก็คือเพลง Roots Radical เพลงนี้จะอยู่ในปี 1991 นะคะ คือส่วนตัวบุ๊กก็ชอบเพลงชอบวงนี้ด้วยความที่ว่ามันมีกลิ่นอาย rock and roll ค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็ด้วยสมาชิกทั้ง 3 คนแบ่งหน้าที่กันร้องด้วยแล้วก็เล่นดนตรีไปด้วยได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ เดี๋ยวลองไปฟังกันเลยค่ะ
Took a 60 bus out of downtown Campbell Benz. I not he was on there, he was waiting for me. While the punk rockers and the moon stoppers were out on the corners where the spare the change. I started thinking, you know I started drinking. I don't really remember too much of that day. Something struck me funny when we ran out of money. Where do you go now when you're over 50? With the music execution and the talk of revolution, beats and me. Where to go? Came on the
ต่อมานะคะในช่วงยุค 2000 เนี่ยเป็นเราเรียกได้ว่าเป็นช่วงยุคเฟื่องฟูของดนตรีป๊อปพังได้เลย เพราะว่าใครๆก็ต้องรู้จักแล้วดนตรีกระแสหลักเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ วงที่เรารู้จักกันดีอย่างเช่น Sum 41 Simple Plan นะคะหรือว่า Good Charlotte Boys Like Girls แล้วก็อื่น ๆ อีกมากมายเลยค่ะ แต่ในที่นี้บุ๊กจะขอยกเพลง Shut Up จาก Simple Plan นะคะเพราะว่า มันจะมีช่วงหนึ่งเพลงนี้ถูกนำมาอยู่ในโฆษณาของโทรศัพท์มือถืออะค่ะซึ่งคนไทยค่อนข้างติดหูเพราะว่าเพลงนี้จะมีเมโลดี้แล้วก็ phrasing เนี่ยค่อนข้าง catchy ค่ะฟังรอบเดียวก็น่าจะจำได้กันเลยเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
Time to criticize me. It seems like every day I make mistakes. I just can't get it right. It's like I'm the one you love to hate, but not today. So shut up, shut up, shut up. Don't wanna hear it. Get up, get up, get up, get out of my way. Step up, step up, step up. You'll never stop me. Nothing you said today is gonna bring me down.
คนสุดท้ายนะคะ riff ที่ 7 บุ๊กขอยกให้หลาย ๆ คนที่มอบฉายาให้เขาว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการดนตรีป๊อปพังนะคะก็คือ Avril Lavigne ค่ะ คือบุ๊กจะนำเสนอเพลง Sk8er Boi คือเป็นเพลงที่เขาปล่อยออกมาปุ๊บดังเลย คือเปิดตัวเลยว่าเขาคือใครนะคะ ซึ่ง ล่าสุด Avril ได้ออก อัลบั้มใหม่ให้แฟน ๆ ได้หายคิดถึงและทำให้ คนรุ่นใหม่ได้รู้จักเธอมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
He was a boy,
ฟังหมดทั้ง 7 riff แล้วที่บุ๊กมานำเสนอวันนี้ เรียกได้ว่าดนตรีพังเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดนตรีอย่างเดียวมันคือวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนาน มีประวัติมีที่มานะคะ ช่วงนี้สไตล์เพลงป๊อปพังเนี่ยเริ่มกลับมา เพราะว่าศิลปินที่เคยออกอัลบั้มแล้วทิ้งห่างไปนานเนี่ยช่วงนี้กำลังทยอยปล่อยกันออกมาอย่างเช่น Avril Lavigne หรือว่า Simple Plan หรือว่าเขาอาจจะไป feat กับนักร้องวง Sum 41 ต้องคอยติดตามกันนะคะ ก็คือน่าสนใจมาก ทำให้แฟนๆเนี่ยได้หายคิดถึงนะคะ ซึ่งทั้ง 7 อันดับที่วันนี้บุ๊กยกตัวอย่างมา ไม่ใช่การจัดอันดับอย่างเป็นทางการนะคะ เป็นความชอบของบุ๊กเอง ยังมีอีกหลายวงมากที่บุ๊กไม่ได้พูดถึงนะคะ แต่ทั้งนี้เป็นความชอบส่วนตัวทั้งนั้นเลย หากเพื่อนๆ พี่ๆ มีวงอะไรเพลงอะไรแนะนำมา ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืม subscribe พวกเราและกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
Music Arms.
I just paranoid. I watch I stop. I went.